เนี่ยที่ว่าขั้นที่ให้เนี่ยตอนแรกอาจารย์ว่าที่ให้วันที่ห้าผมเนี่ยเพราะว่าหยังไปไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะจังที่ให้โม่นะ
เดี๋ยวมันหมดก่อนวะ
ก็แล้วเออว่าเป็นหยังสไตล์เฮาให้ไปพร้อมกันเนี่ยรวยพร้อมกันรวยแต่ผู้เดียวกับว่าเจ๊ดอก
ไม่มีกักไม่มี
ไม่มีกักนะครับแล้วก็เดี๋ยวยืนยันแล้วปั๊บ เก้า หนึ่ง โอ้หนึ่งกับเด่นว่ะ โอ้เจ็ดมาอีกแล้ว แปดมาอีกแล้ว เก้ามาเอา
เจอว่าจะมาเมื่อแรกนี่มามาจะมามัน
วิ่งเจ็ดนี่มาเลยครับเจ็ด
มาเมื่อไหร่ มาเมื่อนี้
เดี๋ยวนะผมเรียนลงดีๆก่อน
พวกคนรถแรง เขาไปบอก
วิ่งเจ็ดนี่มาเลยก็จะเป็นเจ็ดเอาใส่ว่าเป็นมาไหน หรือคือซื้อๆได้นี่ มึงก็ซี่เอาเจ็ด เจ็ดเก้าเม็ดเดียว
เก้าไม่แล้วนะครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดเลขมีเข้ามีหลุดเป็นแค่แนวทางเป็นเรื่องสมมุติของพวกเราทั้งหมดนะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน หนึ่งเอ้ย สิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด ตัวแรกเลยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด โจเดอร์โจเดอร์นี่ได้ก้อนมูเลยนี่ได้ก้อนห้องวีไอพี ตัวต่อมา เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกำลังนึก
นึกเอาก่อนนะ
กำลังคิดว่าจะเอาตัวไหนมา มันชนกันระเบิดเถิดเทิง เดี๋ยวนะครับเด้อแป๊บหนึ่ง เออรอเด้อ
เลขดีต้องรอ
โอ้โอเค
เตรียมสมุดมาจดเลยนะครับจดเลขอาจารย์ หวยออกวันแรกอาจารย์ให้ให้เลยนะครับเลข
จดยัง
นะครับเตรียมปากกา
โอเค
ปากกามาครับ
ตรงนี้มันเป็นหนึ่ง
ได้ก่อนใครนะครับ
โอเคเจ็ดหก
เจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดหก
เนี่ยผมกันครับหัวไปครับ เรียกอะ หกเก้า
หกเก้า
ตัวสุดท้ายเป็นเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
มีแค่สี่คู่ ชุดเน้นเราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดตัวแรกเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
หกเก้า
หกเก้า
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งนะครับ
แม่ครับหลักสุดท้าย
เม็ดเดียว
พยายามสังเกตทุกงวดเลขมันออกตำแหน่งไหน ทุกงวดมันสี่เก้าหนึ่งมันอยู่ไหน อ่ะบัตรที่นี่สามตัวก็จะมีเจ็ดเก้าหก
เก้าหกครับสาม
แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่ง
เก้า
นี่มาอีกแล้ววะ มันคือไปเดี๋ยวนะ มันออกอย่างก่อนงวดนี้ก็ออกเจ็ดเก้าบ่
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด
บ่เขาให้เลขตัวเก้าไปดิ ผมให้เลขตัวเก้าอ่ะ มันออกได้อยู่เนาะ
เกี่ยวหรอครับอาจารย์
เบื้องเลขไปเบื้องเลขมาเอามันเป็นเลขเดิมนี่
ไม่เกี่ยวหรอก
เนาะออกได้คือเก่า
อาจารย์
เนาะ
ปู่ให้มาแล้ว
ผู้ให้มายายาแล้วก็เดี๋ยวจะรอยืนยันอีกเดี๋ยวผมแก้หมดแล้วผมจะจุดธูปแล้วผมจะมายกมือแก้แรงให้คือเก่างวดนี้ที่มันมั่นใจว่ายังดอกจุดธูปแล้วผมจุดได้หาหนึ่งเก้า มันก็มาชวนเฮาผมก็เก้าหนึ่งอย่างเดียวแล้วยังว่าฝันเห็นบักกุ้งมาดิโอ้ยบัดนี้ บักกุ้งยังงงอยู่มึงเอากูมาอย่างพนันมึงเป็นคนดังในเพื่อนนะดอก กะงวดนี้ขันจุดธูปแล้วได้ มาชนอีก แต่ว่าทูบนี่ทาเบิ้งในไหลผมผมยกมือแกแดงแกแดงให้ดอกนะครับ เพราะว่าทูบผมจะว่าว่าได้จนก็มือไล่สดมือสุดท้าย พองวดเมื่อกี้พอยอมหลุดได้กับมีหาหนึ่งเก้าผมก็ว่าอยู่ตลอดว่ามันปนกันขนาดเนี้ย จงมันไม่ยังกับเมียนนั่นเลยนะครับเลขงวดนี้เมเฮ็ดได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวเดียวตัวเดิมนะครับเนาะ มันออกสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ เอา มันนี้ผู้ใดมากเจ็ดยัง ผู้ใดมากนอกจากนี้เจ็ดสองเจ็ดแปดผู้นี้ก็สามารถซื้อได้เด้อครับเด้อถ้าชุดเต็ม อืมรูดเจ็ดแล้วเนาะครับเนาะ
เอาเงินมาให้ค่าเลขกันรูด
อะไรก็เป็น อ่ะทวนเลขอีกครั้งนะครับ สิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหก หกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งสามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับเลขมีแค่สี่คู่ห้ามตัดออกนะครับซื้อเหมือนก่อนอยากตัดผู้ใดตัดออกมันจะเป็นเรื่องงวดนี่ผู้ใดตัดเก้าหนึ่งออกนี่แปลว่าดวงไม่มีเลยนะเนี่ย นะครับชอบที่สุดของอาจารย์เลย นะ มาสุดแล้วเด้อ มันไปรีอยู่หุ่นล่ะผมเอาไปรีนะอันล่ะตัวไหนผมมาเอา แต่ถามว่าอันว่าอันแน่นอน แต่ว่ามันเปิดปุ๊บเขาจิ้มปั๊บเลย
ไม่อาจารย์ไม่ได้เบิ้ง
เอาเมืองมาทันบ่
เบิ้งมาท่านขายเบิ้งเลข อ่า โอ้ยมาหลายจ้าถูกโอ้ย
โอ้ยมานะครับเลขอาจารย์ ยกนิ้วเมื่อกี้ครับเห็นไปดูทันบ้างครับ
กะเลขผมบอกไปก่อน มันออกแล้วมันออกอยู่ได้จำงวดสี่หกผมได้บ่ งวดสิบหกกันยาผมให้สี่หกกับหนึ่งสองงวดนั้นบนล่างแล้วงวด มามาอีกเว้นมางวดน่ะผมไอ้สี่หกตัวก็มันก็ออกอีกเนี่ยอ่ะ เมื่อนี้อาจจะออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามีอะไรแต่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดผู้ใดรูดได้รูดผู้ใดวิ่งได้วิ่งมักเจ็ดศูนย์ก็ซื้อได้เพราะได้ว่ากันเจ็ดศูนย์ถามว่ามักบ่มักคือกันครับเพราะว่าผมแค่ผมน้ำเจ็ดศูนย์ตั้งแต่งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันไม่ยอมมานะถ้ามันเฮ็ดเสร็จนะครับเนี่ยเพราะแม่นใบเด้ แค่เจ็ดศูนย์มาโดนนะครับก็ เดี๋ยวลูกปูก็เดี๋ยวผมจะแก้บนก่อนเดี๋ยวผมจะร้อยจุดของผมเงียบๆคือเราแต่ผมกับทีมาสี่มือเกเรเกเรให้ดอกก็ย้ำอีกครั้งนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะถ้าเราเต็มใจเล่นก็อยู่ที่เรานะครับไม่มีอาจารย์ไม่สามารถสร้างหนี้ให้ทุกคนได้ทุกคนซื้อกันเองนะหลายคนมาเป็นย้อนอาจารย์น็อตไม่ได้เป็นย้อนอาจารย์น็อตเด้อเพราะอาจารย์น็อตไม่ได้บอกให้ซื้อนะครับเขาซื้อกันเองนะครับเด้อกะ คิดว่างวดนี้กะมาที่เก่าครับคิดว่า พอปูคัดค้นแล้ว นะครับแต่งวดเมื่อกี้คัดคัดโคตร แล้วอันก็เจ้ามาเม่นผมว่าคัดไปคัดมาอาจจะเหลือผมคนเดียวนะเออคัดคัดหลายอ่ะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไหวปูเนาะครับเนาะ พี่ไปถามอย่างบ่ โอ้ห้องแห้งเถอะเนาะ เอาผู้ใดถือหลายเนี่ยอยู่นี่เก้าหนึ่งเนี่ย
นี่แหละครับเดี๋ยวนี้ มาแจกเจ้านี่
ครับถือกระดิ่งโอ้บูชาปูนะ เอาไปอีกวันเลยครับ เพิ่นบูชาปูองค์ดำองค์จำลองนะครับเนาะตอนนี้เหลือแค่เก้าสิบองค์สุดท้ายนะครับเนาะ ปูองค์ดำนะครับมองที่อาจารย์รุ่นเนตรที่อยุเสือเข้าผู้ใดอยากได้เสือวัตถุมงคลก็อยู่ในห้องกระจกนะครับเด้อแล้วก็ผู้ใดอยากขอพรสำเร็จก็แนะนำตรงผู้องค์ดำถ้าขอเกี่ยวกับโชคลาภบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่เข้าไปด้วยผู้ใดเว้าเล่าได้ให้เว้าเด้อครับเว้าอีสานไปเลยตั้งจิตตั้งใจเว้าในใจบ่ต้องให้หมู่ฟังนำนะครับปูเพิ่นก็จะเมตตาทุกอย่างอยู่ที่ดวงถ้าเป็นการงานเรื่องขายที่ขายหยังในถ้ำน้ำปูใหญ่เด้อน้ำจะมอง เจ็บข้อมันยังดอก เพื่อ มึงมีเสียงไปเนี่ย
บ่
บักนี้ก็บ่มีเสียงงวดก้อนที่ทุกผมลุกเต้นบักนี้เด้ตัวงู ศูนย์แปดกันนะโอ้ยก็ลุกขึ้นมันว่าออกเก้าศูนย์ในนางลงงวดนี้มันก็ว่าเก้าอยู่ใครยันว่าตัวผมบอกเลยว่าตัวงวดนี้คือตีนนะสนอก อ่ะมีไผถามยังบ่ครับ อ่ะเดี๋ยวบัดนี้จะพาไหว้ครูก่อนแล้วก็จะเปิดคลิปเบิกเนตรให้แล้วกับ เบิกเนตรเขาเบิกเสียนเขายางวนออกไปแล้วก็มาตั้งแถวสองแถวผู้ใดจะถ่ายรูปจึงยื่นกล้องให้เจ้าหน้าที่ กล้องเจ้าของยังเข้ามาคิ้วไผ่คิ้วมันนะครับเนาะจะได้เพราะ อาจารย์จะไม่ได้หันยังสี่นะครับเบื้องคนดึงหูดึงตาอยู่ที่ เดี๋ยวพ่อครับพี่ไผ่ผีถวายยังไงมาพี่เดี๋ยวพ่อตอนนี้เลยไหมครับเข้ามาได้เลย เนี่ยครับ เนี่ยทุกคนจะได้เป็นพยานครับ ถามว่าอาจารย์หลายๆบางวันนี่ไม่ใช่งวดก่อน ถ้าเจ้าเมื่อนข้าได้อ่านอยู่ตอนนี้ที่หายแล้ว โอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเด้อสาธุครับ.